บ่อยครั้งที่เราจะต้องเจอสถานการณ์ว่าเราจะต้องทำ User Research หรือ Research แต่ Product ของเราไม่มี budget ให้เลย เรามาดูกันครับว่าจะมีวิธีการยังไงที่เราจะทำ User Research ให้ถูกลง หรือไม่ใช้เงินเลย ไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 Minutes UX UI Podcast Podcast ดีๆ นะครับ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องของ UX และ UI ง่ายๆ ภายใน 5 นาที แล้วก็พบกับผมเช่นเดิมนะครับ กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ UPSKILL UX ตอนนี้นะครับเรามีขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะ เรามีคอร์สเรียนออนไลน์นะฮะเวิร์กช็อปและ bootcamp นะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูในแฟนเพจของเราหรือทักเข้ามาก็ได้นะครับ บ่อยครั้งนะครับที่เราจะต้องทำ User Research แต่มันก็เจอปัญหาว่าเอ้ย budget มีไหมอ่ะเราจะไป interview ใช่ไหม มี budget เท่าไหร่หรือเฮ้ยอยากให้ไป interview เยอะๆ แต่ไม่มี budget ให้เราเลยนะฮะ เราก็จะก้ำกึ่งเนาะว่าเอ้ยเราจะไปยังไงดีวะนะฮะการที่เราจะไปแบบขอเวลาสละเวลาวันจันทร์ถึงศุกร์ของเขาก็เฮ้ยบางคนทำงานอย่างเช่น จากประสบการณ์ของผมผมเคยแบบต้องไปแบบ recruit คนที่เป็นผู้บริหาร ฝั่งของคนที่จะต้องไป recruit ก็จะมาต้องมานั่ง มางึกมางักละนะฮะว่าเฮ้ยมี budget หรือเปล่าวะโอ้จะดึงคนที่เป็นผู้บริหารมานะฮะ วันนี้เรามาดูนิดนึงนะครับว่า วิธีการยังไงนะครับที่เราจะทำให้การ research ของเรามันถูกลงนะฮะ อันที่หนึ่งครับ Google นะฮะ <laughs> เวลาเราทำ research เนี่ยมันไม่ใช่มีวิธีเดียวว่าเราจะต้องไปทำ interview นะฮะ เราอาจจะใช้ secondary data นะครับ หรือว่าข้อมูลจาก Google ที่เอาไว้ใช้เรียนรู้นะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่เรากำลัง research นี่มีอะไรนะครับ เราอาจจะแต่ง topic ออกมาแล้วเราไป research ไหม เช่นวิธีการหลังๆในช่วงหลังถ้าเราต้อง research เร็วๆ ผมก็จะใช้วิธีการเอ้ย search ในพันทิปจอยเข้ากลุ่มกลุ่มคนที่กลุ่มคนเหล่านั้นอยู่นะฮะในโซเชียลมีเดียนะครับไปดูตามเว็บต่างๆนะครับ เพื่อเอาข้อมูลพวกนั้นมารวบรวม นะครับ ซึ่งภาษาที่เราเคยได้ยินเนาะทำ desk research เนาะ research บนโต๊ะนะครับ ต่อไปนะครับ นอกจาก Google แล้วเรายังมีเรื่องของไป search ในฟอรัมนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าสมมติต่างชาติเขาก็จะมีฟอรัมของเขาเช่น Reddit อะไรเงี้ยครับแล้ว ก็สามารถเข้าไปดูได้ แต่ถ้าสมมติคนไทยเราก็จะเห็นว่าเรามีพันทิปใช่ไหม หรือว่ามีบอร์ดต่างๆนะครับ ที่เอาไว้คุยกันนะครับเว็บบอร์ด ก็สามารถเข้าไปดูได้นะฮะว่าคน user ของเรานะครับเขาคุยอะไรกันในฟอรัมหรือว่าเว็บบอร์ดต่างๆบ้างนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะก็คือ Ask Around นะครับ บางทีแล้ว เราไม่ได้มีbudget ในการไป recruit คนจ่ายเงินให้คนนะครับดังนั้นในทีมเรามีใครที่แบบรู้จักบ้างล่ะนะฮะเช่นเราต้อง research พนักงานขายนะฮะโอเค พนักงานขายเนี่ยในองค์กรของเรามีใครรู้จักพนักงานขายบ้างนะครับโอเค ขอให้เขาประสานต่อได้ไหมเชิญเข้ามาได้ไหมนะครับ มันอาจจะ friendly กว่าที่เอ้ย เราไป recruit มาโทรนัดสัมภาษณ์แล้วก็ โทรนัดคัดมานะครับ มานัดสัมภาษณ์แล้วก็จ่ายตังค์นะฮะบางทีการที่เราขอเพื่อนร่วมงานของเราหรือคนอื่นๆช่วยเนี่ยอาจจะได้มาในรูปแบบของการ interview แบบฟรีๆเลยนะครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการนำเอาสถิตินะครับ ถ้าองค์กรของเรามีสถิติอยู่แล้วนะครับ เก็บข้อมูล run แพลตฟอร์ม digital product มาสักระยะหนึ่งมันก็จะมีสถิติเนาะดังนั้นเราสามารถเอาสถิติพวกนี้มาใช้ได้ในการทำ research นะครับเพื่อที่จะเห็น Insight ไหม เห็น Market Data ไหมนะครับ เห็น Opinion นะครับ ของความคิดคนนะครับ หรือถ้าสมมติว่าไอตัว digital product ของเรามันมี FAQ เราเอา FAQ พวกนั้นนะหรือว่า question ที่เขาสามารถ ตอบได้หรือว่าร้องเรียนมาได้มารีวิวดูไหมนะครับ เราอาจจะเห็นช่องโหว่หรือ Insight อะไรต่างๆได้ครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของงานวิจัยนะครับ บางครั้ง งานวิจัยเนี่ยเราสามารถจะเอามาอ้างอิงนะครับในการทำ research ของเราได้เช่นกัน เนาะแทนที่ว่าเราจะไป research เองนะครับ งานวิจัยเนี่ยบางทีแล้วมัน research มาจากบริบทสถานการณ์ต่างๆนะครับ บางทีมันไม่ได้ใกล้เคียงกันแต่topic หัวข้อที่เขาต้องการ research เนี่ยหรือหาคำตอบจากการ research เนี่ยเฮ้ยมันใกล้เคียงนะ เราสามารถเอาข้อมูลบางส่วนของเขามา support ได้ นะครับในการ research ของเรา เห็นไหมครับว่าเฮ้ยเวลาเราทำ user research เนี่ยนอกจากการ interview recruit คนแล้วต้องเสีย budget เยอะๆเนี่ยเรายังมีวิธีการอื่นๆนะครับที่ทำให้การ research ของเราเนี่ยมันถูกลงนะครับหรือไม่มีค่าใช้จ่ายเลย สำหรับใครนะครับที่คิดเห็นต่างกันนะครับ สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับใน UPSKILL UX นะครับทักมาในแฟนเพจได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังมีช่องทางให้ติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์ตัวนี้เนาะ มี Spotify นะครับมี YouTube มี IGTV นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ